เอามา น้องแกะมานี่
อันนี้ป๊าป๊าเอามาละ
มันกินแต่ใบหรือเปล่ามันไม่กินก้านหรือ แบะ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  แบะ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 พูดกับมันสิแบะแบะ
น้อง พูด
แบะแบะแบะ
น้องแกะมากิน
น้องแกะแบะแบะ
หญ้าแล้วเหรอ
มันจะกัดฉันไหมเนี่ย มีตะกามากเลยเมื่อกี้เรียกไม่มาเลยขี่ไป
นี่
อ่ะเอาให้มัน
เนี่ยให้ยาก
น้องแกะแบะแบะอุ้ยตัวนี้แกะแบะแบะ มันจะกัดกันเหมือนหมาไหมวะ น่ะไม่เรียกมันเข้ามา แบะแบะแบะอย่าดื้อนะเป็นเด็กดีนะเอาตัวนี้ตัวนี้บ้าง แหมเล่นตัวนะเองอ่ะ แหมให้แล้วไม่กินอีกแหมหยิ่งมาก เอ๊ะ เนี่ยทำอะไรคะ เนี่ยให้น้องแกะตัวนี้บ้างแบะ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 เอ้ยนายมันชอบกิน
น้องแกะ
น้องแกะ ให้ตัวนู้นบ้างอ่ะแบะมานี่มาแบะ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  มันแย่งว่ะมาไปเลย เองจะกินนมนะสิเขาไม่ให้นมให้กินหญ้า นี่ อ่ะแบะแบะแบะ นี่ไง มันแย่งกินของเนเน่เลยเอาไหมเอาอีกไหม น้องแกะอ่ะ อุ้ย